ผู้ชายคนนี้ใช้สีเทียนวาดเครื่องบินแล้วเครื่องบินทั้งลำมันก็เกิดขึ้นมาได้จริงๆ พีคไปกว่านั้นคือเขาสามารถขับเครื่องบินลำนี้ บินแทบจะทั่วประเทศเลยจ้านี่คือเรื่องราวของสีเทียนแท่งหนึ่งค่ะ ที่ไม่ว่าแกจะวาดอะไรเนี่ยทุกอย่างที่วาดเนี่ยจะกลายเป็นจริงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินจักรยานรถได้หมดพีคไปกว่านั้นเพื่อนจินตนาการตอนเด็กๆก็สามารถวาดออกมาได้เหมือนกันแค่ใช้สีเทียนสีม่วงอันนี้วาดไปตามอากาศแค่นั้นคือจบ นี่คือเรื่องราวของตัวละครในหนังสือนิทานเด็กตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแฮโรค่ะ คือตัวละครเนี้ยเขาจะคู่กับสีเทียนสีม่วงซึ่งเป็นสีเทียนวิเศษ ซึ่งในนิทานเนี่ยแฮโรก็ใช้วาดการผจญภัยของตัวเองให้มันเกิดขึ้นมา และเมื่อแฮโรโตขึ้นมาเขาก็เริ่มตั้งคำถามเขาว่าจริง ๆ แล้วใครเป็นคนเขียนเรื่องราวของเขามา แล้วเขาก็ได้รู้ว่าคนที่เขียนเรื่องราวนั้นก็คือผู้เล่าเรื่อง คนที่เล่าเรื่องกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีเด็กน้อยคนหนึ่งไอ้คนเล่าเรื่องคนนี้แหละแฮโรเรียกเขาว่าตาแก่ ในทุกๆวันแฮโรก็จะได้ยินเสียงบรรยายให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นจนวันหนึ่งค่ะทุกคนเสียงบรรยายนี้มันก็เงียบไปเฉยๆ ตอนนั้นแฮโรกับเพื่อนในจินตนาการที่อยู่ในนิทานตัดสินใจที่จะออกมาในโลกแห่งความจริง แล้วก็มาตามหาว่าตาแก่อยู่ไหนทำไมถึงหยุดเขียนเรื่องราวของพวกเขา พอมาถึงปุ๊บเว้ยโชคดีมากได้เจอเข้ากับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ได้ให้ความช่วยเหลือ แล้วครอบครัวเนี้ยมีลูกชายใช่ปะแฮโรก็มีการหักแบ่งสีเทียนให้ครึ่งหนึ่งซึ่งลูกชายบ้านเนี้ยมีเพื่อนจินตนาการเป็นสัตว์ที่บอกเลยว่าโคตรพีคไม่ต่างจากสัตว์ประหลาดแล้วน้องก็วาดออกมาทีละตัวขนลุก ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าแฮโรจะตามหาตาแก่เจอไหม แล้วเด็กในโลกจริงที่ได้สีเทียนวิเศษไปอยู่ในมือจะเกิดอะไรขึ้นแฮโรกับสีเทียนมหัศจรรย์มีพากย์ไทยใน Netflix ไหนใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยนะ